ทางเสมอระดับรถไฟรถยนต์หรือที่เรียกว่าจุดตัดข้ามทางรถไฟซึ่งผู้ใช้รถใช้ถนนใช้สัญจรไปมาข้ามทางรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดทำเครื่องกั้นเพื่อกั้นยานพาหนะทุกชนิดไม่ให้ขับผ่านขณะรถไฟมาและป้ายสัญลักษณ์เตือนก่อนข้ามทางรถไฟ ในการข้ามทางรถไฟผู้ใช้รถใช้ถนนจะต้องใช้ความระมัดระวังคอยสังเกตสัญลักษณ์เตือนที่ติดไว้ข้างถนนโดยเฉพาะการข้ามจุดตัดที่ไม่มีเครื่องกั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านเองค่ะ ด้วยความห่วงใยจากการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคม